เป็นกระจกทั้งสองเครื่องไหม
สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเป็นแบต Samsung เอ
เป็นแบตร้อยห้าสิบค่ะ
สอง สอง ห้า จี นะคะ
แบตหกร้อยห้าสิบแล้วก็เป็นกระจกเครื่องละหนึ่งร้อย
แบตเตอรี่เก่าของ Samsung เอ สอง สอง ห้า จี เนี่ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันต้องเรียบๆนะคะ
เครื่องที่เปลี่ยนแบตแบตมีประกันให้หนึ่งเดือนถ้าที่ทำแบตหายหรือถ้าเครื่องตกกระแทกโดนน้ำจะหมดประกันนะคะ
พอแบตมันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลย
แล้วก็
นี่นะคะ
ใช่ อ่าอันนั้นเป็นของแจกฟรีเครื่องที่เปลี่ยนแบตที่ไม่มี
พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ พอแบตบวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้
หูฟังจะเป็นตรงสามจุดห้า
หรือว่าไม่สามารถที่จะใส่เคสได้นะคะ
น่าจะได้อยู่ค่ะ
นี่นะคะ
ได้
อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถ
ขอใบรับด้วย
ใส่ฝาหลังได้นะคะ นี่นะคะ จะสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่บวมจนดันฝาหลังนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ
อันนี้ตัวเครื่อง
อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะสภาพมันก็จะบวมแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวลูกค้าตั้งค่าสแกนหน้าก่อนเลยนะคะจะมีตอนเช็คเครื่องเอาไว้กับ
นี่มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ
แล้วก็ลองชาร์จกระต่ายหน้าร้านดูว่าชาร์จเข้าไหม
นี่นะคะ อ่า นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใส่ฝาหลังได้ ติดฝาหลังได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
เดี๋ยวเขียนชื่อตรงสีแดงข้างล่างให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เขียนเลยไหม